เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับนี่เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเซียนเสี่ยมังกรกันในวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 นั่นเองครับ และวันนี้ก็มีฟุตบอลเด็ดๆถึง 3 คู่กันเลยทีเดียวนะครับจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะฮะ และหากใครที่ต้องการจะ เล่นกีฬาออนไลน์เล่นเกมหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นสมัครเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ยูทูบเสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเสี่ยจะบอกให้ช่วงท้ายคลิปนะครับผมนี่เราก็ไม่ต้องมารอช้าครับมาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับผมคู่แรกของวันนี้นะเป็นคู่ของลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่างไฟบวกเนี่ยเปิดบ้านปะทะกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมบอกอันดับนะ ไฟบวกเนี่ยอยู่อันดับ8ด้วยกันครับส่วนเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอยู่อันดับ5ด้วยกันนะครับมาดูผลงานของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับผมโดยสถิติเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเสี่ยหยิบยกมาให้ 5 นัดสุดที่ผ่านมานะครับเป็นทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยที่เอาชนะไป 2 นัดครับส่วนอีก 3 นัดเนี่ยเสมอทั้ง 3 นัดเลยนะครับส่วน 5 นัดล่าสุดของไฟบวกนะครับผม 5 นัดล่าสุดของเขาเนี่ยเสมอไป 2 นัดแพ้ไป 2 นัดและเอาชนะไป 1 นัดครับมาดู 5 นัดล่าสุดของเลเวอร์คูเซ่นกันบ้างนะครับผม 5 นัดล่าสุดของเลเวอร์เนี่ยแพ้ไป 1 นัดครับแล้วก็เอาชนะไป 4 นัดด้วยกันครับต้องบอกเลยว่า ราคาต่อคู่นี้จะเป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะที่เป็นฝ่ายต่อและจะต่อในราคาครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับผม แต่เสียต้องบอกก่อนเลยนะว่าด้วยชื่อชั้นที่ค่อนข้างจะดูต่างกันอยู่พอสมควรนะฮะแถมสถิติการเล่นและสถิติที่เขาได้เจอกันเนี่ยก็เป็นทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยที่ทำผลงานได้ดีกว่าทั้งสถิติเจอกันแล้วก็สถิติในลีกอีกด้วยนะครับผมซึ่งผลงานในลีกเนี่ย การเป็นเจ้าบ้านของไฟบวกเนี่ยก็ผลงานไม่ค่อยดูดีเอาซะเลยนะครับผมเรียกง่ายๆว่าผลงานกำลังทรุดกันเลยทีเดียวและเมื่อเทียบกับผลงานการเป็นทีมเยือนนะของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยโอ้โหเขาไม่แพ้ใครมา 6 นัดติดกันเลยทีเดียวนะครับผมเรียกง่ายๆว่าฟอร์มของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านหรือเป็นทีมเยือนเนี่ยก็กำลังร้อนแรงกันเลยทีเดียวครับผมน่าเชื่อใจมากๆครับแถมราคาแค่ครึ่งควบลูกเนี่ยน่าจะไม่สะเทือนเลเวอร์คูเซ่นอย่างแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้น เสี่ยขอ ให้เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยบุกมาเอาชนะไฟบวกไปได้3ประตูต่อ0ครับมาดูคู่ที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับผมคู่ที่ 2 เป็นคู่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างซิลเครบอกเนี่ยอันดับที่4นะฮะเปิดบ้านปะทะกับนอร์ทเจลแลนด์นะครับอันดับที่ 5 นั่นเองนะครับผมมาดูผลงานของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะครับผมโดยสถิติเจอกันของทั้ง2ทีมนะเป็นทางฝั่งนอร์ทเจลแลนด์เนี่ยเอาชนะไป 3 นัดครับผมแล้วก็อีก 2 นัดเนี่ยเสมอนะครับมาดู5นัดสุดของซิลเครบอกกันบ้างนะครับผมซิลเครบอกเนี่ยเอาชนะไป 2 นัดแล้วก็เสมอไป 3 นัดด้วยกันครับ ส่วน5นัดสุดของนอร์ทเจลแลนด์นะครับผมเอาชนะไปถึง 4 นัดด้วยกันครับแล้วก็เสมอมาเพียงแค่ 1 นัดนะครับ และราคาต่อคู่นี้นะครับผมเหมือนคู่เมื่อกี้เลยนะครับคือครึ่งควบลูกนะและเป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างนอร์ทเจลแลนด์เนี่ยที่เป็นฝ่ายต่ออีกด้วยนะครับ แต่ราคาครึ่งควบลูกเนี่ยก็ดูทรงแล้วน่าจะไม่ขนามือทีมเยือนอย่างนอร์ทเจลแลนด์อย่างแน่นอนครับผมเนื่องจากว่า ผลงานที่เขาได้เจอกันเนี่ยก็เป็นทางฝั่งนอร์เจลแลนด์ที่เอาชนะมาโดยตลอดนะครับผมเรียกง่ายๆว่าผลงานของเขาดูดีกว่ามากๆเลยทีเดียวครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือเกมทีมเยือนฮะเพราะว่าซิลเคบอร์กเนี่ยผลงานของเขาช่วงหลังเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยนะครับผมเขาแพ้กันมารัวๆเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โหแล้วถ้ามาเทียบกับนอร์เจลแลนด์เนี่ยที่ผลงานของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะดูแบบน่าไว้ใจน่าพึงพอใจและน่าไปวัดไปวาได้กับราคาครึ่งควบลูกนะเพราะฉะนั้น เสี่ยขอให้ทางฝั่งนอร์เจลแลนด์ดีกว่าครับผมบุกมาเอาชนะเซลเคบอกไปได้3-1ครับวันนี้ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับผมเป็นคู่ออสเตรเลียครับนะครับเป็นคู่ระหว่างเรดบูลเนี่ยเปิดบ้านปะทะกับออสเตรียซัตเตนัวนะครับผม ชื่อทีมก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่าและทั้งสองทีมต้องบอกก่อนว่าอยู่คนละดิวิชั่นนะครับผมซึ่งเรดบูลซัลซ์บวร์กเนี่ยอยู่อันดับที่2ของดิวิชั่น1นะครับส่วนออสเตรียน่ะซัตเตนัวเนี่ยอยู่อันดับที่7ดิวิชั่น2นะครับมาดูผลงานของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะครับผมโดยสถิติเจอกันของทั้ง2ทีมนะฮะเจอกันเพียงแค่1นัดเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งเรดบูลซัลซ์บวร์กเนี่ยที่เอาชนะไปนะครับผมส่วน5นัดสุดของเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับผมเรดบูลเนี่ยเอาชนะไป2นัดครับแพ้ไป1นัดและเสมอไป2นัดด้วยกันครับมาดูทางฝั่งออสเตรียซัตเตนัวกันบ้างนะครับผมออสเตรียซัตเตนัวเนี่ยเอาชนะไป2นัดครับแล้วก็แพ้ไป3นัดด้วยกันครับ และราคาต่อคู่นี้นะครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนะต่อถึง2ลูกเลยทีเดียวนะครับผมแต่ ต้องบอกก่อนเลยว่า ต่อ2ลูกเนี่ย แล้วถ้าเมื่อเทียบกับสถิติของทั้ง2ทีมแล้วฉะนั้นเสี่ยคิดว่า2ลูกเนี่ยน่าจะเป็นราคาที่ปกตินะครับผมเพราะว่าผลงานที่เขาเจอกันเนี่ยก็เป็นทางฝั่งเรดบูลซัลซ์บวร์กที่ทำผลงานได้ดีกว่าอีกด้วยแถมผลงานในบ้านของเขาเนี่ย ก็ดูจะแบบทรงพลังและน่าแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะครับผมและถ้าเทียบกับออสเตรียซัตเตนัวแล้วเนี่ยผลงานการเป็นทีมของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยดูดีครับพักหลังๆนี้ก็เริ่มสะดุดมาค่อนข้างเยอะแถมวันนี้ต้องมาเตะกับทีมที่อยู่คนละระดับชั้นอีกด้วยนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อใจทางฝั่งเรดบูลซัลซ์บวร์กมากครับผมเพราะว่าอยู่ดิวิชั่นที่สูงกว่าและอยู่อันดับ2อีกด้วยนะครับผมโอ้โห เรียกง่ายว่าทั้งดิวิชั่นแล้วก็อันดับเนี่ยดูดีกว่าแถมสถิติก็ดูดีกว่าออสเตรียซัตเตนัวอีกด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นราคา2ลูกเนี่ยน่าจะไม่มีผลอะไรสำหรับเรดบูลซัลซ์บวร์กครับผมสกอร์ที่เสียค่าเนี่ยเสียให้เรดบูลซัลซ์บวร์กเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะออสเตรียซัตเตนัวไปได้4-0เลยครับก็จบลงไปแล้วสำหรับ3คู่จัดหนักจัดเต็มในวันนี้นะครับผมหากใครที่ฟังบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยแล้วเนี่ยอยากจะแบบไปเล่นตามหรือว่าเฮ้ยเสี่ยไม่แม่นว่ะต้องไปเล่นสวนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไปเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ยูที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับเข้าไปสมัครร่วมเล่นกันได้เลยนะครับและหากคนที่เข้าไปสมัครนะคุณยังสามารถได้รับโปรโมชั่นพิเศษต่างๆมากมายกันเลยทีเดียวครับแถมยังมีสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าให้ใช้ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ หากใครสนใจก็คลิกไปสมัครได้เลยนะครับ ไปร่วมเล่นร่วมสนุกกันได้เลย และหากใครที่งงตรงไหนต้องการจะสอบถามอะไรหรือว่าไปขอสูตรได้ที่ไหนก็ลิงก์อีกลิงก์หนึ่งที่ใต้ YouTube เนี่ยที่เสี่ยแปะไว้จะเป็นลิงก์ ไลน์ แอดนะครับผม แอดไปสอบถามกันได้เลยนะครับ หรือว่าแอดไปขอสูตรกันได้เลยครับ หรือใครสะดวกก็แอดได้เลยนะครับ @mmcasino ครับ หรือว่า @mmcasino นะครับ แอดไปสอบถามหรือขอสูตรกันได้เลยครับสวัสดีเสี่ยขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับฟุตบอล 3 ลีก 3 คู่จะหนักจะเต็มในวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ